โอ้เธอหวานเจี๊ยบเกรซไม้เลิฟซีนฉ่ำหลังคาใบบัวขวัญใจโลก TikTok วาสนาผู้ใดน้อยยิ่งดูยิ่งฟินครองใจโลกออนไลน์ร้อนแรงทั่ว TikTok เรียบร้อยแล้วสำหรับละครดราม่าน้ำดีตีแผ่ความจริงในสังคมไทยหลังคาใบบัวทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย SHANGE สองห้าหกหนึ่ง กับเนื้อหาความบันเทิงสนุกสะใจชาวบ้านเรียวเสมือนเรื่องจริง การต่อสู้ปากกัดตีนถีบเพื่อการอยู่รอด พระเอกนางเอกสายดาร์กเหวี่ยงมวยถูกคู่มาเจอกันได้แบบสมศักดิ์ศรี นาทีนี้ละคร หลังคาใบบัว เลยถูกแชร์เต็มโลกออนไลน์ โดนใจแฟนละครอย่างแรงสัปดาห์นี้ฟินจิกหมอนกันต่อกับภารกิจสวยเลือกได้ ผู้ชายหลงเสน่ห์สาวฮอต สิมาลา รุมหลงรักหนักมาก ขืนชะล่าใจมีหวัง วโรดม ต้องแพ้หนุ่มๆคนอื่นแน่นอนถึงซีนเด็ด ไม้วริศเปิดเกมรักจู่โจม เกรซกาญจน์เกล้า เล่นจริงจูบจริงไม่ใช่มุมกล้องบอกเลยจัดว่า โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ด้านนางเอกขาวเรืองแสงเสียงสวย สาวเกรซขอทำตามละครไทยตบกลับแก้เขิน เพิ่มดีกรีความเดือดทั้งตบทั้งจูบ ใครพลาดบอกเลยสายเจีย เสียใจแน่นอน ห้ามพลาดซีนหวานหวานเลิฟซีนสวยสวยเก๋เก๋เติมเต็มอรรถรสความสนุก หลังคาใบบัว คืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่